ไส้สปริงโรล น่ากินมากพี่น้องเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็มาค่อยมาห่อกันนะฮะ น่ากินมาก ใส่พวกผักสามสีพวกถั่วลันเตาอะไรก็ได้นะฮะแต่วันนี้กลินไม่ใส่นะเพราะเยอะจัดนะฮะ ถ้าใส่พวกนั้นก็อร่อยไปอีกแบบนะฮะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับเจอกันช่วงเย็นๆนะฮะกรินจะมาทำสปริงโรลนะฮะสปริงโรลพอดีเมนูนี้ลุงชอบกินฝรั่งทุกคนนะครับจะชอบกินนะครับจะชอบกินสปริงโรลนะครับวันนี้กรินเลยปกติกรินจะไม่ให้ขาดบ้านเลยนะฮะจะทำแล้วก็แช่ตู้ห้องฟิตไว้ตลอดเวลา แต่ทีนี้วันนี้มันหมดนะฮะก็เลยพอดีญาติของลุงเขาก็อยากจะทำเขาได้แบ่งไปหลายบ้านนะเลยทำเยอะเลยนะฮะ เครื่องปรุงก็จะมีหมูนะครับพี่น้องมีหมูบดนะครับ แล้วก็มีกะหล่ำแครอทแล้วก็ เห็ดหอมแล้วก็ถั่วงอก วุ้นเส้น จากนั้นก็มาเป็น หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่นี่บางคนไม่ใส่ก็ได้นะฮะถ้าไม่ชอบกลิ่นมัน แต่กลิ่นว่าใส่หอมหัวใหญ่ไปแล้วมันทำให้หอมดีกลิ่นชอบ แล้วก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็มีกระเทียมเจียวนะฮะเรามาผัดเส้นกันเลยนะครับมาผัดเครื่องไม่ใช่ผัดเส้นนะฮะเรามาผัดเครื่องกันเลย ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันให้ ร้อนนะฮะตั้งน้ำมันให้ร้อน เสร็จปุ๊บ ก็เอากระเทียมลงไปเจียวนะครับ กระเทียมลงไปเจียว เจียวกระเทียมให้หอม ทำทีนึงก็ทำเยอะห่อทีกลินซื้อไอ้แผ่นห่อมา2ถุงเลยเพราะว่า เวลาของทำของพวกนี้มันคือต้องมานั่งเสียเวลาห่อที่จริงกลินเป็นคนที่ห่อไม่ได้สวยนะพี่น้องให้ไส้มันอร่อยก็พอแล้ว ให้ ปรุงไส้มาทำรสชาติให้อร่อยก็พอละไอ้สวยไม่สวยก็ช่างมัน <laughs> นะใส่เสร็จปุ๊บพอกระเทียมเริ่มหอม นะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองอีกนิดนึงก่อน <laughs> หอมแต่ว่าต้องให้มันเหลืองๆหน่อย หมูลงไปใส่เลย หมูใส่เสร็จแล้วก็ผัด วันนี้หมูกะหรี่ใช้หมูครึ่งกิโลเลยนะพี่น้อง คือจะผัดเยอะไง ถ้าเราห่อไม่หมดเราก็สามารถเอาไส้มันเข้าห้องฟิตไว้แล้วก็เวลาเราจะห่อเขารอบหน้าแล้วก็มาอุ่นแล้วก็ห่อก็ได้นะพี่น้อง ถ้าไส้มันเหลือนะฮะ แต่กะลินจะทำทุกครั้งก็คือทำเท่านี้ก็คือห่อจนหมดเลยพี่น้อง ไม่เคยทิ้งไว้สักที ผัดไส้ ผัดหมูให้สุกแล้วค่อยมาปรุงเครื่องกันนะฮะ หมูแล้วก็คอยบี้บี้พี่น้อง บี้ให้หมูแตก ที่จริงเอาไปสับเอาหมูสับเอามันก็จะดีกว่านี้มันจะไม่ติดกัน หมูบดมันชอบติดกันนะพี่น้อง แต่ทีนี้กลินไม่ไหวอะสับอะเสียงดัง ก็เลยซื้อที่เป็นบด ฮะหมูเริ่มสุกแล้วนะครับก็มาปรุงเลย รสดี นะฮะ ช้อนครึ่ง น้ำตาล ลืมเอาช้อนมาไว้น้ำตาล3ช้อนเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันหวานนะฮะไส้มันจะพอดีเลย ซอสปรุงรส กลิ่นทำจนกะถูกแล้วพี่น้องเหย กะถูกว่าทำแบบไหนน้ำปลา ที่ต้องใส่นะฮะเพราะมันจะได้หอม กลิ่นกะถูกแล้วว่า น้ำมันหอย ใส่ขนาดไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นกะถูกละ สำหรับ แล้วก็ซอส ซีอิ๊วดำนะฮะไม่ใช่ซอส ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งเพื่อสีมันจะได้ออกมาสวยๆ จะไปใส่เยอะนะฮะเดี๋ยวดำเกิน ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยแค่นี้พี่น้อง แล้วเราก็มาผัดเนี่ยผัดให้หมูเข้ากับเครื่องดีๆ ให้สุกให้หอม ใครชอบทานชูรสก็ใส่ชูรสลงไปด้วยก็ได้นะฮะแต่กลินไม่ใส่นะครับ กลินว่าใส่น้ำตาลใส่ซอสใส่อะไรหลายๆอย่างไปมันก็โอเคแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่นี้เลยนะฮะผักนี่นะฮะทุกอย่างแล้วใส่ลงไปเลยทั้งหมดเลย โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันยุบแล้วมันก็เหลือนิดเดียวพี่น้อง โอ้โห
Bit full there, Corinne.
Pardon?
Bit full.
<laughs> Yeah, because you have to do too much. You have to give your friend. นะ ใส่หอมใส่อะไรลงไปพร้อมกันเลย ปืนของ ทัพพีอีกอัน ฮะทัพพีต้องสองอันแล้วพี่น้องมันไม่ไหวใส่อันเดียวอ่ะ ผัดนะฮะพี่น้อง ผัดจนสุกอ่ะ ผัดจนทุกอย่างสุก อุ้ยคนแทบไม่ได้เยอะจัดแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกครั้งก็อย่างนี้แหละฮะกลินไม่เคยทำคลิปเลยนะฮะเพราะว่าส่วนมากคนเขาก็ทำเป็นแล้วสปริงโรลไส้มันก็อยู่ที่ไส้นะฮะเพราะว่ากลินห่อไม่สวยด้วยกลินก็เลยไม่อยากโชว์ <laughs> กลินห่อไม่ได้ว่าห่อสวยแต่ว่าไส้มันกลินกะถูกหมดแล้วเพราะว่ารู้ว่า คนบ้านเราเนี่ยชอบกินรสนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้ละ นะฮะผัดทุกอย่างจน สุกดีจนผักยุบไปพี่น้องจนผักยุบจากนั้นเราก็ค่อยมาใส่ไอ้ นั้นทีหลังนะฮะมาใส่ วุ้นเส้นนะฮะใส่วุ้นเส้นใส่อะไรทีหลัง เดี๋ยวมาดูหลังจากที่กลินผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะพี่น้องหลังจากที่เราผัดเห็นไหมล่ะพี่น้องพอเราผัดยุบแล้วก็เหลือนิดเดียวเองไม่ใช่ว่าจะเหลือเยอะหรอกเพียงแต่ว่าตอนเราผัดใหม่ๆมันยังไม่ยุบนะผักยังไม่ยุบแล้วก็น้ำก็ไม่ต้องใส่นะฮะ น้ำก็ไม่ต้องใส่น้ำผักมันออกไปเยอะเลยเราต้องผัดให้แห้งไม่งั้นแฉะแล้วมันจะห่อยากจากนั้นเราก็มาใส่วุ้นเส้นเลยนะฮะ เส้นใส่ไปเลย ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ผัดต่อ เดี๋ยววุ้นเส้นมันจะไปดูดน้ำเองอะพี่น้องจะไปดูดน้ำให้แห้งเอง นะฮะ ผัดวุ้นเส้น ลงไปให้แห้ง ให้น้ำแห้งนะฮะ อย่าให้น้ำแฉะถ้าน้ำแฉะแล้วมันจะห่อยาก แต่ก็ไม่ต้องกลัวมันแฉะหรอกพี่น้องเดี๋ยววุ้นเส้นดูดน้ำเดี๋ยวก็แห้งแล้ว แล้วก็ไม่ต้องหยอดน้ำอะไรใดๆทั้งนั้น ก็ลืมใส่พริกไทยพี่น้องเหยาะพริกไทยลงไปหน่อยนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะพริกไทยก็จะหมดละใส่มันหมดไปเลยเอา เห็นไหมพี่น้อง โอ้โหน่ากินเชียว วุ้นเส้นใช้ของไทยนะวุ้นเส้นตาต้นสนนี่นิ่มขอโฆษณาให้เขาหน่อยเถอะ <laughs> มัน เหนียวนุ่มดีฮะ มันก็มีของจีนของเวียดนามก็มีแต่ก็สู้ของไทยเราไม่ได้นะฮะสำหรับวุ้นเส้นนะฮะอันอื่นอย่างเส้น ขนมจีนอะไรเนี่ยก็เลยกินของเวียดนามก็อร่อย แต่ วุ้นเส้นเนี่ยใครก็สู้ของไทยไม่ได้ ราคาก็พอๆกันพี่น้องไม่ได้แพงอะไรไปกับกันเท่าไหร่ เรียบร้อยนะฮะพี่น้องจากนั้นกลินก็จะมาใส่ต้นหอมผักชีนะฮะ ต้นหอมผักชีก็เป็นอันเสร็จนะครับคนอีกหน่อย หนักใจขั้นตอนการห่อจังเลยพี่น้องต้องใช้เวลาห่อนานและอีกอย่างกลินเป็นคนห่อไม่สวยอายพี่น้องจังเลยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะฮะ เรียบร้อยด้วย ไส้สปริงโรลนะครับ กลินชิมนิดนึงก็ได้อะ อร่อยพี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาดูกันหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาดูกันตอนที่ห่อนะครับ ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้อง หลังจากที่เราผัดอะไรเรียบร้อยแล้วรอให้เย็นนะครับรอให้เย็นแล้วก็มาห่อกันเลยกลินออกตัวไว้ก่อนนะว่ากลินห่อไม่เก่งห่อไม่สวยหรอกฮะ เน้นความอร่อยฮะไม่ได้เน้นความสวยฮะ ก็ ถ้าเราพยายามไม่ต้องไปห่อใหญ่มากนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวกลินแล้วนะฮะกลินชอบกินแบบว่าให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะฮะ ก็เอามาใส่นะวางแผ่นเฉลียงอย่างเงี้ยนะฮะแผ่นนี้กลินไปซื้อมาจากร้านเอเชียดีมากเลยมันเหนียวนุ่มดีแล้วมันไม่ขาดง่ายๆบางอันมันชอบขาดพี่น้อง นะใส่คะกันไปผักบ้างหมูบ้างเดี๋ยวไปกองอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นแบบว่าไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย คนที่กินเจอหมูก็จะอร่อยไปหน่อย <laughs> กับจากนั้นก็พับอย่างเงี้ยพี่น้องทำอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับก็พับอย่างเงี้ยกลินจะห่อง่ายๆบางคน อาจจะห่อเก่งกว่ากลินแล้วก็พับเข้ามาอย่างเงี้ยพี่น้องพับมาแล้วก็พันเข้าไปเลยฮะ พันเข้าไปเลยให้แน่นๆหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่แน่นแล้วน้ำมันจะซึมเข้าข้างในแล้วจะแตกกับพี่น้องเวลาทอดอ่ะ เนี่ยพับเงี้ยครับพับมุม นี่ก็พับมุม เนี้ยแค่นี้เองพี่น้องแล้วก็หมุนเข้าไป มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่น้องจากนั้นเราก็เอาไข่นะฮะเอาไข่มาติดนะฮะเอาไข่มาติด เรียบร้อยเก็บมุมเก็บอะไรให้เรียบร้อยฮะพี่น้องก็ได้ละ ฮะก็ได้ห่อกลินห่อไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะกลินห่อไว้ส่วนหนึ่งแล้วฮะจากนั้นกลินก็จะขอตัวห่อก่อนนะครับขอตัวห่อให้เสร็จแล้วก็จะมา ทอดใน air fry นะครับมาทอดใน air fry มาดูว่าหลังจากที่เราทอดออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะฮะมาดูกันหลังจากนั้นนะครับ แล้วพี่น้องหลังจากที่ทอดมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะน่ากินไหมครับ สปริงโรลเมนูที่ฝรั่งชอบเลยนะฮะเนี่ย นะฮะกลิน ทอดใน air fry นะฮะใครจะทอดกับน้ำมันก็ได้นะครับแต่กลินจะหลีกเลี่ยงการกินน้ำมันก็เลยจะทอดใน air fry หม้อไร้มันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กลินด้วยนะครับบ๊ายบาย